โอ้ย เห็ดกอแดงครับ งามแฮง โอ้ย งามแฮงครับ
อายุจุ่มสี่ดอกเนาะ
แม่นครับ ดอกนี้ครับ ดอกหนึ่ง
เพิ่นออกหลายอยู่เนาะ
แม่น
มันพอได้เคลียร์เด้อจ้ะ หลังเขียวสองดอกเนาะ
แม่น
เอาสองดอกนี้แล้วก็สิได้พาพี่พาน้องมาบ้านแล้วเนาะ มาแล้วเนาะ
แม่นครับ
ขาเพิ่นตันดีครับ
อีกหกดอก
ดอกเจ็ดดอกอยู่เนาะ
มาฮ่มนี่เก็บบ่ผิดหวังครับ กำลังสาม
เขียวเลยเนาะ
แม่น
โอ้ ดอกแข็ง
โอ้ หมู่นี่ได้ออกพุ่นเด้อ
เต็มกำอะยะเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ มื้อนี้ผมพ้อกันกับบ่าวลานกับสาวโนคือเก่าครับ มื้อนี้หนาวแฮงครับมื้อนี้
เปิดคลิปในกองไฟเลยเนาะ
แม่นครับ
อุ้ย มาฮอดป่าแล้วยังหาเห็ดบ่ได้จ้ะ หนาวแฮง ผิงไฟซะก่อนเนาะ
แม่น
ผิงไฟแล้วกินข้าวซะก่อนเนาะจ้ะ จั่งสิได้หาเห็ดเนาะ
มื้อนี้พ้อกันเสาร์วันที่เท่าไหร่สาวโน
เสาร์วันที่ 14 เนาะจ้ะ พุธที่ 14 ธันวา 65 เด้อจ้ะ วันนี้บ่าวลานกับสาวโนก็สิพาพี่น้องอ้อมขึ้นมาทางวัดป่าโนนทองเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็สิอ้อมขึ้นไปแถวคำเต็นเนาะจ้ะ
ครับ
ก็จะมาลุ้นมาตามเด้อจ้ะ ว่าบ่าวลานกับสาวโนสิหมานบ่มื้อนี้เนาะ
แม่น
ไฟนี่สาวโนกับบ่าวลานพอเลิกผิงแล้วก็สิมอดไว้เรียบร้อยเด้อจ้ะ บ่ได้ปล่อยไว้แนวนี้เนาะ
ครับ
บ่ต้องคิดว่าสิไหม้ป่าไหม้หยังเด้อจ้ะ เดี๋ยวสาวโนกับบ่าวลานก็สิดับสิมอดให้เรียบร้อยค่อยเดินทางเนาะ
แม่น
มาเด้อจ้ะ มาผิงไฟกับบ่าวลานกับสาวโน หนาว
ครับ แฮง เฮาก็สิกินข้าวเช้าแล้วซะก่อนจั่งสิไปหาเห็ดครับ
หนาวจนมือบ่มีความรู้สึกเนาะ
เฮาก็สิรอหากันไปเรื่อยครับเนาะ
แม่นจ้ะ
ลองเห็ดกอดอกแรกเนาะครับ
โอ้ย ใส่เนาะ มือสั่น มาแล้วแล้วก็มีความรู้สึกอยู่เด้อจ้ะ โอ้ หนาวคักเนาะ
หนาวแฮงครับ
หนาวอีหลีจ้ะ
จักแม่นองศาบ่มื้อนี้ บ่ได้เบิ่งเลยครับ แต่ว่ามื้อนี้หนาวคักแฮง หนาวกว่าเมื่อวานอีกครับ
เสื้อแขนยาวพอได้ถอดเด้อจ้ะ
มื้อนี้ย้านได้ใส่เสื้อแขนยาวเก็บเห็ดอยู่ดอกมื้อนี้
เสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาว โอ้ย เห็ดกอเฮาครับ อยู่ข้างทางครับ
ผมนี่มันบ่ได้เคยเก็บเนาะล่ะเนาะ
แม่น ฮ่มใหม่ครับ โอ้ พอเห็นนี่สามดอกครับ ฮ่มนี่
เอานี่หาหมู่เพิ่นเนาะ
แม่น โอ้ย เห็ดกอแดงครับ งามแฮง อ๋อ อีกสองดอกครับ โอ้ โพ่นนี่หลายดอกเนาะ
แม่นจ้ะ
มันเห็ดกอบ่มันนี่
โอ้ย มือสั่น มือสั่นรู้สึกเลย
โอ้ย งามแฮงครับ
อายุจุ่มสี่ดอกเนาะ
แม่นครับ
ยังอยู่ฮ่มเก่าอยู่เด้อจ้ะ
เห็นครับพี่ ครับ กำลังพอดีเลยครับ โอ้ย ฝ่าเศร้า เซ่ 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 ครับ ออกต่อกันไปพุ่น ดอกน้อยครับ มีครับ ดอกพอดีคำเลยเนาะ
นี่จ้ะ เห็นบ่
เอาเก็บเลยซะเนาะ อย่าถิ่มเห็ดเด้อ
มือแข็งอยู่
เอาอีกครับดอกหนึ่ง
โอ้ย ออกหลายอยู่เนาะ
แม่น
ทำพอได้เคลียร์เด้อจ้ะ
แดงหลังซ้ำอีกดอกหนึ่งครับ
เกิดนำกันไปเลยเนาะ
แม่น
แดงหลังซ้ำอีกดอกหนึ่งจ้ะ
แดงหลังซ้ำอีกครับ
อุ้ย ดอกนี่
งามอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดกอครับ
โอ้ย
ฮ่มเก่าอยู่เด้อครับ
แม่นจ้ะ
นี่ดอกหนึ่งครับ เอา
แน่นอนละ
ปวกกินขาเพิ่น <laughs> โอ้ย ดอกงามเลยครับ
โอ้ย มื้อนี้ก็ได้เนาะ จะเป็นนาน <laughs> เศร้า
ขอบคุณครับ ดอกหนึ่งครับ โอ้ย
คือสวยแท้
งามแฮงเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ย
เอาภาพนิ่งไหมคะ
เอานั่นเก็บภาพนิ่งไว้เด้อครับ งามแฮง โอ้ ฮ่มกอฮ่มนี่ ฮ่มใหม่นี่สาวนง
ฮ่มใหม่เฮาเนาะ
แม่นเว้ย
ฮ่มเก่าเพิ่นแต่ว่าใหม่เฮาเด้อจ้ะ
แม่น โอ้ พุ่น เห็ดขาวดินนี่เห็ดหยัง ขาวๆ พุ่น
ขาวดิน งามเนาะ
เห็ดดอกงามจ้ะ โอ้ย จุ่มงามเลยครับ แดงหลังซ้ำอีกครับ
เพิ่นมาเกิดนำต้นกอเนาะ
แม่น
ก็คือเห็ดแดง เห็ดแดงหลังซ้ำแดงกอนี่เนาะ
แม่นครับ
เกิดนำต้นกอเด้อจ้ะหลาย
นำฮ่มกอครับ ขาวดินครับ ขาวดินดอกใหญ่ครับ เห็ดขาวดินอีกจุ่มหนึ่งครับ แดงหลังซ้ำครับ
โอ้ย ดอกนี่คือใหญ่แท้
โอ้ ยังมีบานเบิ่งเคิ่งอยู่ตัวดอกหนึ่ง
เห็ดปูเพิ่นเนาะ
แม่น
ยังขาวๆ อยู่เนาะเนาะ
แม่นครับ
ยังอ่อนๆ อยู่เด้อจ้ะ
กอแดงอีกดอกหนึ่งครับ แดงหลังซ้ำครับ
โอ้ ดอกนี้ขึ้นมา เสียดายเด้ ยังหายากเนาะล่ะเนาะ โอ้ย อย่าบ่ล่ะ มาโพดแท้เนาะ
จานใหญ่นี่
โอ้ย พุ่นน่ะ
งามเลย
ขาวอยู่เด้อจ้ะ งามอยู่
โอ้ย เห็ดกอใหญ่ โพดนี่คือมีดอกเดียว
เอาเดี๋ยวก็เก็บไป
หาหมู่เพิ่นเบิ่ง หาพ้ออีก
จูบเห็ดแดงหลังซ้ำหน่อยเนาะ
แม่นครับ บานเพิ่นครับ แตกลายง่าแล้ว แดงหลังซ้ำนี่ครับ โอ้ งามๆ เลย แดงหลังซ้ำนี่ครับ คาดินครับ
โอ้ย ใส่นอขา
เห็ดกอแดงดอกงามๆ เลยครับ นี่ครับ หิมทางเลยครับ
มันสิบ่หมานก็หมานอยู่เด้อจ้ะ แต่เห็ดกอเลย
เห็ดแดงครับ
อ๋อ มันกันไปเลยจ้ะ ก็เห็ดกอ ผมนี่มื้อเช้าเขาเก็บไปหลายดอกอยู่เด้อจ้ะ เห็ดกอแดง
แม่น
เห็นไปค้ำเต็มมีโง่กลับลงมาเส้นเก่าจ้ะ มาพ้อเห็ดกอแดงอีกคือเก่า บ่ได้ซ้ำเสียดายเด้
ครับ
มันมีเห็ดกอจ้ะ
แดงงามแฮง
เห็ดแดงหลังซ้ำเด้อจ้ะนี่ โอ้ย ดอกนี่
เห็ดนาแลครับ
โอ้ย คือจะออกได้หลายเลยเนาะ
แม่นครับ ดอกมันใหญ่
กำลังจุ่มๆ เลยเนาะ
กำลังขึ้นใหม่บ่ อันดอกนึง กำลังจุ่มงามนะครับ กำลังจุ่มครับ
ดอกน้อยๆ ก็มีอยู่เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเราสิปิดไปก่อนเด้อจ้ะ โฮมนี่กำลังเกิดเนาะ มาละเนาะ
แม่น
เพราะดอกน้อยเราก็เห็นหลายอยู่เด้อจ้ะ
แม่นครับ
เราก็สิเลือกเอาแต่ดอกที่เราเอาได้เนาะ
ครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งหม่องใหม่ เฮ้ย นี่สะดงเนี่ย เห็นแล้ว ดอกนี้ เห็นบ่
นี่บ่
อ๋อ อันนี้แต่ไม้ โอ้ เข้าทิ้ง เข้าทิ้ง
เข้าทิ้ง ทิ้ง โอ้ย
เดี๋ยวๆ
โอ้ย สองดอก
สอง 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 โอ้ย ดอกมันสีบ่อันเนาะ
งามเนาะ
สีมัน
โอ้ ดอกกำลังพอดีเลยเนาะ
แม่น
โอ้ย เดี๋ยวมายามใหม่นะบาดเนาะ
ดินมันซุ่มอยู่ได้หม่อง
แม่น ดินซุ่มกว่าหมู่เนาะ
แม่น น้ำไหลลงมา
เดี๋ยว
เบิดแล้วบ่ ได้บ่ กำลังเป็นจุ่มเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ย โชคดีแฮงเนาะบ่ล่ะเนาะ พอเห็ดหน้าแหล่เกิดใหม่เด้อจ้ะ โอ้ย เอาเลย ลง
น่าสิออกไปหลายนี่เนาะ แต่ว่าก็เห็นฮอยหมู่เพิ่นเคลียร์อยู่เด้
ดอกมันพันใหญ่ ดอกหลายอยู่แต่ดอกบ่ใหญ่
เห็ดขาวดินเด้อครับอัน เห็ดขาวดินอีกครับ โอ้ เห็ดละโงก
เห็ดละโงกเลยนี่บ่าวลาน
เห็ดละโงกเด้อครับ <laughs> โงกสีส้มครับ
โอ้ย
ละโงกกำพร้าไปใส่เนาะ
เออ กำพร้าดูๆ เบิ่งแบบนั้นสิเก็บเอาคักๆ เบิ่ง
โอ้ กินครับ ดอกงามๆ เลย
แข็งๆ หนาๆ เลยเนาะ
แม่นครับ อันนี้ก็สิเป็นเห็ดรวมคือเก่าแล้วครับ
บ่ได้เนาะ
บ่ได้
โอ้ย ดินก็คือแข็งแฮงเลย
เห็ดก็เริ่มสิวายแล้วเด้อครับบัดนี้
ต่อไปก็เป็นเห็ดบด เห็ดบด
เห็ดบดบ่ครับ
แม่น
เออ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง
หมอกลงขนาดนั้น
แม่นครับ โอ้ย หนาว น้ำหมอกก็หลายแฮงครับ รอเบิ่งแต่พี่อ้ายสิส่งข่าว <laughs> หรือเพิ่นสิส่งข่าวบ่ส่งข่าว <laughs> รอกันเบิ่งครับ โอ้ย ขา
บ่ได้ซ้ำ บ่ได้ แต่ว่ามื้อนั้นเฮาขึ้นภูจอน เฮาเห็นดอกน้อยเพิ่นอยู่เนาะ
แม่น
เห็ดบดเนาะจ้ะ แต่ว่าบ่ทันได้หลายเนาะ
แม่น เห็นหม่องละสี่ห้าดอกครับ แต่ว่าบ่แน่ เพิ่นอาจสิแตกแล้วครับ ตอนมันผู้ขึ้นไปเบิ่งเลย
มันเป็นคนแข็งนี่เนาะ
แม่น
เห็ดยาม แล้วก็รสชาติเพิ่นก็สิดีกว่าช่วงหน้าฝนเนาะ
แม่นครับ
แต่ก็มาละ โอ้ เสียดายเลยเนาะ โอ้ ดอกนึง อันนี้มาขอเป็นหมู่ไปเนาะ
แม่น
ก็ได้เก็บไปเรื่อยๆ อยู่เด้อจ้ะ ตอนเฮามาแถวป่าโนนทองอะเนาะ
แม่นครับ
เข้ามาในวัดเด้อจ้ะ ใกล้ๆ วัดแล้วเนาะ
แม่นครับ มาป่าวัดครับ
แต่ว่าเห็ดกอแดงน่ะเฮาเก็บอยู่โซนข้างบนเนาะ ที่สิอ้อมไปทำเต็นท์พุ่นเด้อจ้ะ
แม่นครับ
ของป่าโนนทองเนาะ
ขาวดินดอกงามเลยครับ
เห็ดขาวดินนี่แกงก็แซ่บเนาะ
แม่นครับ
เอาไปก้อยไปยำก็แซ่บเด้อจ้ะ แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเนาะ
ครับ ผึ้งเหลืองครับ ขาวดินดอกครับ พุ้นน่ะ ขาใหญ่เลย โอ้
งามเลยเนาะ
แม่น เรียงลังซ้ำ
ไปทำลายร่างกายเนาะ โอ้ ดอกใหญ่สินะเนาะ ว่าล่ะเนาะ
โอ้ย
เต็มตาไว้
ใหญ่ ขาก็ใหญ่ครับ สามดอกงามๆ ครับ อะไรกันจ๊ะเนาะ
โอ้ย ก็ได้แล้วเนาะ งามๆ เลย จูมได้นี่ บาลาน เอา เห็ดกอดินเลยบาลาน
เห็ดกอดิน
<laughs> น้องมะนาวเอิ้นเห็ดกอดินด้วยนี่ เห็ดหม่องน้องมะนาวเก็บเมื่อวานนี้เนาะนี่เนาะ
แม่น
หลายๆ ดอกเต็มกำไปเลย น้องมะนาวนี่เก็บบ่เบิดเลย นี่เก็บวนหน้าวนหลังไปหาได้เลยนี่เนาะ แม่น เห็ดรังเขียวสองดอกเนาะ
แม่น
เอาสองดอกนี้แล้วก็สิได้พาพี่พาน้องมาบ้านแล้วเนาะ มาแล้วเนาะ
แม่นครับ
ขาเพิ่นตันดีครับ
ว่าในเมื่อเด้อครับ
เห็นอีกอยู่เนาะ
เห็นอยู่นี่อีกหกดอก
หกดอก เจ็ดดอกอยู่เนาะ
มาฮ่มนี่เก็บบ่ผิดหวังครับ เห็ดรังเขียวฮ่ม โอ้ สาวนงย่างไปเอาเลย ดอกงามครับ
แข็งดีเนาะ
แม่น
โอ้ย ยังเห็นอีกอยู่เด้อว่าล่ะ ยังอีกอยู่เด้อจ้ะ
ยังบ่เบิด ยังบ่เบิด สาม
แข็งๆ เลยเนาะ
แม่น
โอ้ ดอกนี่แข็งดี
โอ้ หมู่นี่ได้ออกพุ่นเด้อนี่
เต็มกำอะยะเลย
ครับ ได้เวลาพาพี่พาน้องเมือบ้านนะครับ มาเบิ่งยอดเห็ดที่เฮาได้หาหมานมื้อนี้เนาะครับเนาะ นี่ยอดเห็ดที่เฮาได้หาหมานมื้อนี้ครับ
วันนี้เฮาก็อ้อมขนาดเด้อจ้ะ มื้อเช้าเฮาเข้ามารอบแรกเฮาเข้ามาทางเส้นโนนทองเนาะ
แม่นครับ
อ้อมไปทางป่าปาล์มเนาะ แล้วก็ขึ้นไปเส้นป่าโนนทองเด้อจ้ะ ก็ไปพ้อเห็ดกอแดงเนาะ
แม่น
โฮมมันออกหลายเด้อว่าล่ะเนาะ โฮมเดียวได้เป็น อุ้ย หลายหลาย บ่แม่น 20 30 ดอกอยู่บ่ว่าล่ะ
ครับ แม่นอยู่
บาดเฮาก็อ้อมไปคำเต็นเนาะ
แม่น
อ้อมไปคำเต็นก็ไปได้เห็ดกอแดงอยู่สองสามดอกเนาะจ้ะ ก็เป็นเห็ดแดงหลังซ้ำเนาะ
ครับ
แล้วก็โง่กลับลงมาเส้นเก่า มาเข้าโฮมเก่าอีกจ้ะ
มารอเบิ่งโฮมเก่าได้อีกคือเก่าครับ
จ้ะ ได้เห็ดกอแดงอีกคือเก่า บาดเฮาก็มาพ้อโฮมเห็ด
เห็ดหลังแหล่
เห็ดหลังแหล่เนาะ
ครับ กำลังออกใหม่
กำลังออกใหม่เด้อจ้ะ แต่ว่าดอกน้อยๆ เพิ่นยังหลายอยู่เนาะ
แม่นครับ
บ่าวลานกับสาวนงก็คัดเอาแต่ดอกมันพอแกงได้เนาะ พอเก็บได้เนาะจ้ะ ก็เท่ากับว่ามื้อนี้เฮาอ้อมขนาดเนาะ ไปถึงคำเต็นมา กลับมาวัดโนนทองคือเก่าเนาะ
ครับ เห็ดก็
จบคลิปที่วัดโนนทองเนาะบ่าวลานเนาะ
แม่น เห็ดก็เริ่มวายแล้วเนาะ สาวนงเนาะ
จ้า
เพราะว่าเห็ดขาวดินก็วายแล้วครับ ถือว่าวายแล้วไป หายากแล้วเนาะ
จ้า ก็รอเบิ่งว่าเห็ดบดสิออกอีกบ่เนาะ
แม่นครับ
ใกล้สิออกหรือยังเนาะจ้า เพราะว่ามื้อเช้าบ่าวลานกับสาวนงขี่รถมา อุ้ย น้ำหมอกน้ำค้างนี่หยดขนาดเนาะ บ่าวลานเนาะ
หนาวแฮงครับ
หนาวแฮงจ้า
น้ำขี่เข้ามาในป่าปาล์มนี่ น้ำค้างนำป่าใบปาล์มเนาะ ย้อยเลยเนาะ
จ้า
ครับ
จั่งใดก็บ่าวลานกับสาวนงก็ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่เข้าไปกดติดตามให้บ่าวลานกับสาวนงในเพจเฟซบุ๊กเนาะ
ครับ
ช่องบ่าวลานนอนนาแหน่เด้อจ้า บ่าวลานกับสาวนงบ่ทันได้ผ่านกฎเพิ่นอยู่เนาะ
แม่น
บ่ทันได้ถึง 10,000 ซับเนาะจ้า ครับ ถึง 10,000 ซับยามใดเพิ่นเด้อจ้า บ่าวลานกับสาวนงจั่งสิผ่านกฎเพิ่นเนาะจ้า
ซอยเข้าไปเป็นกำลังใจให้หลายๆ เด้อครับ
จ้า
ครับ ชื่นชอบคลิปนี้จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวลานนำแหน่ กดกระดิ่ง เพื่อสิรับคลิปใหม่ๆ จากบ่าวลานครับ
จั่งพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า คลิปนี้บ่าวลานกับสาวนงขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ